สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มนะคะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวนางพ่อ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องลงมาถามเบิ่งก่อนค่ะ ฤดูนี้มันก็สิบ่ อันคนก็ขุดใกล้สิหมดแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ เจ้า
มื้อนี้สาวเฉิ่มก็สิพาพี่น้องมาหามันแซงเด้อค่ะ แต่ว่าอันนั้นบ่แม่นเครือนี่น่ะเธอเนี่ย เห็นบ่ เครือตัวนี้แม่นอยู่เนี่ย
นี่แม่น
ตัวนี้แก่ๆ เนี่ยแม่นอยู่ เนี่ยค่ะ ใบมันแซงจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เนี่ยเหมือนใบไผ่นะคะ อันนี้เพิ่นแก่เต็มที่ละ เนี่ยเฮาก็ตามดึงลงมาเบิ่งแล้วก็เด้ เนี่ยตามเครือนี่เพิ่นเอาแล้วค่ะ จนลงมาฮอดพื้นพี้ล่ะพี่น้อง
นี่ได้นำมาแต่เห็นแล้วไปเถอะ เห็นแล้วพี่น้องนี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งมันแตกไปใส่แน่ครับ
เดี๋ยวค่ะ เฮาก็มาเบิ่งกัน มันแตกไปใส่
นี่ลุมนี้ลุม แตกก็ไปลุมบุญ น้ำทีละเครือกันเนี่ย
เหมือนมีติ่งอยู่นี่ซั่น แม่นอีหลี หัวบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นติ่งเพิ่นค่ะ ยังบ่แม่นหัวดอก โอ้
หัวใหญ่
รถไถบ่งัดนี่เนาะ ดินแข็งอ่ะพี่น้อง
ยังบ่เหลือหัวใหญ่เด้อ
นี่นะ ฉันว่ามันสุดแค่นี้แม่นบ่เนี่ย เธอเบิ่งดู เอ้า ฉันก็นึกว่ามันสุดแค่นี้ เนี่ย ฉันนึกว่าสุดแค่เนี่ย
มีผัก
รูปทรงเพิ่นน่ะ โอ้ ยังบ่สุดอีกเถอะ
สุด สุดแล้วนี่
น้อง ดู สุดแล้วไปบัดนี้
สุดแล้ว
สุดแล้ว เอ้า โอ้ หัวมันน่ะ ดูพี่น้อง หัวมันเป็นจังซี่นะ
ใช่ครับ
มันจะใส่เถอะ
ใช่นั่น นี่ครับ ติ่ง
เด้ หัวเพิ่นอีกนะ พวกนี้จะเป็นติ่งเนาะเธอเนาะ
ติ่งเดียวกันนะ
นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมค่ะ
โอ้ย ติ่งเด้อ
โอ้ บ่แม่นติ่งน้อย เอ้ย บ่แม่นติ่งน้อย
ให้ฟังกันท่าน
เอางัดแล้ว งัดแล้ว
ติ่งงาม
โอ้ ติ่งงามอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ
เนาะ
นี่สับหัวนี่คือหัวใหญ่ดิ นี่สับอย่างเดียวเลย <laughs> มันน่ะหัวน่ะ อ๋อ
งามนี่ นี่ล่ะมันเฮ็ดหลอกเขาเนี่ยเห็นปะ อันนี้เขาก็คิดว่าหัวเดียวเนาะ ที่จริงบ่แม่นบ่ล่ะ
ใช่ครับ
งามพี่น้อง
ได้ปะเถอะ
นี่ค่ะ
ครับ
หนึ่งค่ะ
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ใช่ครับ
นี่ค่ะ งามอยู่ ต้นอึดแต่ว่าต้นสัวเนาะ เดี๋ยวสิเอาสู่ฟังพี่น้อง ก็สิมาหามาพี่ตีค่ะ แล้วเห็น เสริมเห็นเครือต้นมา
แม่นเหมือนอะไรนะ
เออ เบิ่งไกลๆ แล้วว่ามันเครือมันแข็ง มันผสมกันอะนะ เขาก็คิดว่าอันนั้นเนาะ
โอ้ คนละเครือเถอะ คนละเครือ
เห็นบ่ เป็นหัวเดียวกัน เหมือนเฮามันจะซ่อนเงื่อนเฮานะคะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย คันเบิ่งทางนี้จังซี้ เฮาก็ว่าเห็นสองหัว แต่ว่าเป็นหัวเดียวกันพุ้นนะ งามบ่
ระวังเด้อ ระวังเด้อ เพิ่นซ่อนเงื่อนเด้อ
มา ค่อยๆ เอา บงเอา ว้าย เห็นบ่ อันอีหลี
ติ่งหนึ่งเด้ นี่ แม่นบ่ขาวๆ นี่
เนาะ ได้เห็นแต่ข่อยเตียวได้
นั่น โอ้ย ยังปวดแล้ว
โอ้ย บ่แม่น นี่ โอ้ย อันนี้นิดหน่อยหนึ่ง เนี่ย อุ้ย เข้าซ้ำ โอ้ เฮ้ย ลายอยู่ดิ เห็นปะ ยัง งามนี่ นี่ละ คันถืกหัวไม้น่ะเนาะเธอเนาะ เมื่อเนาะถืกหัวอันนี้ก็ หัวเก่าของเสริมตามไป ยังอีกเด้อค่ะพุ้นนะ
ต้องซ่อมไปเรื่อยๆ
สวย
เนาะ
กดซะละ
งามอยู่
ย่านเนาะ
ไปครับ
ค่ะ ยังบ่หมดเนี่ย
นำไปครับ
แต่ละหัว สองไปนี่ นี่ มันมาสุดแล้ว มาสุดจะปลดอยู่หั่น มีหัวหนึ่งอยู่ โถค่ะ
ครับ นี่พี่น้อง
เนี่ย นี่ มึงดู โอ้ย พี่น้อง ขนาดว่าค่อยขุดเนาะ
ใช่ๆ ระวังเด้อ ระวังเด้อ หักมา
บ่หักพอดี
หัวงาม
ค่ะ
ครับ ค่อยปองมาเถอะ ค่อยปอง ไม่ค่อยเข้า นี่สับ อย่าเฮ็ด เดี๋ยวจะงัด งัดแล้วเปาะเลยครับ นั่น โอ้ หัวใหญ่ครับ มาครับพี่น้อง นั่นนะ เห็นบ่
โอ้ บ่
หัวเงา นี่
พี่น้อง เบิ่งอันนี้ เราถึงต้องตามเอานะ มันขาไหม้ไหมพี่น้อง เฉพาะเพิ่นหัก บ่คาดคิดว่าพุ้นนะ บ่คาดคิดว่าเพิ่นสิหัวใหญ่ หัวยาวปานนั้น
นี่
พุ้นนะ มึงดู มาต่อกันเด้อ โชคดีอยู่ที่มันขาดเป็นท่อนเนาะเธอเนาะ
หนีบไม้
พี่น้องมึงดู
ไปครับ
มึงดูค่ะ อย่ามันสมบูรณ์บ่เนาะพุ้นนะ
ไม้เต็งเป็นแนบเห็นมาห้อยไม้ ไปครับ หน่อยนะครับ ค่อยบอก โอ้ สองหัวมาถือติดกันเลย หัวเดียวปะ
สอง
โอเค มึงน้ำเครื่องไป เดี๋ยวสอง
หัวกันพี่น้อง ลุมดีป่ะเธอ
เดี๋ยว
โอ้โห ทำมาสุดแล้ว
เดี๋ยวมันนะครับ เห็นบ่ครับ ขาวจริงกันนะ คนนี้เป็นบ่ สมชื่อเพิ่นดีครับ
เพิ่นดีเพิ่น
เสียง ได้นั่นนั่น พอดี นี่
หนึ่ง อ้าว มาหากันถึงสับ นี่ก็ได้
ติ่งเพิ่น
มันติ่งเพิ่นที่เพิ่นบาง
เนาะ แบบนับสอง ขุดออกพี่น้อง นำเครือไป อิหยังก็ปึด อู้ โอ้ย ใช่ปะ โอ้ เพิ่นหนีบกว่าไหม
ยาวอยู่
ไปครับ เดี๋ยว เลยบ่เถอะ เอ้ โอ้ หัวทรงยาวอยู่นี่เนาะ
ทรงยาวอยู่นี่ เด้ พันหัวยาวค่ะ
ครับ
เห็นบ่
เด้งนี่
ก็เครือนี่แหละ
เด้งเครือครับ เอาละ
ว่ามันเครือเป็นยังบ่ตายคือเนาะนี่เนาะ คนๆ แล้วไป นี่เลือกกับมันนี่คือเก่า เลยตรงที่เขาว่าจะก้นเนาะ
แม่นไปครับ เด้งหลายพร้อม
แกะอันนี้
เห็นปะ หัวงามไม่เถอะ ครับ
สวยๆ เลย
ไป พี่น้อง
ไว้ใส่ นะ เด้
คนละหัวป่ะน่ะ
นี่มาผีดิเนี่ย
มันไปลุมอีกตัวนี้ พี่น้องมองหัวนี่ ดินแข็งครับ คนละหัวอีกนี่ เธอเคลื่อนขาดแล้ว เคลื่อนเขาไหนเด้อ
ได้ขี้ดินเนาะ
น่ะ เห็นบ่น่ะ เห็นละ มันไปละเคลื่อนน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวฟังให้ท่าน จอบที่ดึงพี่น้อง
โอ้ งามนี่ ดูพี่น้องนะ
งามไป
งามคักค่ะ นี่เห็นบ่
คนละเครือนี่นะ
คนละเครือ ท่านจะไปตับอ่ะ มันกำลังตามอันนั้นอยู่ดีๆ นี่ค่ะ
ครับ หัวกลม นี่พี่น้อง
มันแจ็คพอตด้วยเนี่ยพี่น้อง แจ็คพอตค่ะ หนึ่งละ คุณนะ เห็นปะ สอง สาม
นี่เครือคนละเครืออีกดิ
ว่าสิพยายามเอาแบบดีๆ ละ ได้นั่งสู้ตลอดเด้อ อันขุดมันอันเนี้ย อีหลีเด้ เอ้ย พัน คันแม่นเพิ่นเป็นพันเนาะ มันแซงคือกันอยู่ แต่ว่าสิ เอิ้นว่าอีหยังนะ พัน พันกลม หนึ่งแล้วเด้อค่ะ สองแล้วเด้อเนี่ย
นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง
นี่ตรงนี้นี่ เห็นมันมีหนึ่งนะพี่น้องเนี่ย
แล้วก็น้ำแตงน่ะ น้ำอันข้างนอกก่อนเด้อ หัวเปียดีเว้ย
มาอยู่ซ้อนกันนี่แน่นอนนี่
นี่แม่นแล้วนะ แม่นแล้วนะ
เด้ มาอยู่ซ้อนกันแน่นอนซั่น สองแล้ว
หัวใหญ่เด้อ หัวใหญ่เด้อ ออกละ
แต่จังสี่หมดเนาะนี่เนาะ พุ้นน่ะ ดูพี่น้อง นะคะ งามบ่เนาะ ดูค่ะ จังสี่ก็ตามแล้วบ่เมื่อยเนี่ยเนาะเธอเนาะ
ไปครับ เอ้า นี่พี่น้อง มาขวานเขา ขวานเขานับ
เขาขวานเขาค่ะ
ครับ นี่
กำลังสิบอกพี่น้องว่านี่เด้อค่ะ มีติ่งมีหัว มึงหัวด้วย
ใช่ นะ คนละเครือ
โอ้ คนละเครือ
คนละเครือ ยัง
กล้าเสี่ยงอยู่ เพราะมันเป็นหัวกลมๆนะเธอ
ไม่ไปครับ นี่ เป็นหัวงาม ไป
เป็นมันฝรั่ง
เดี๋ยวไป
หัวก็บ่แม่น พี่น้องมาเบิ่งเปียก มาล้างพี่เถอะ
ไป หัวนี่ สองหัวเบื่อนะ หัวหนึ่ง
หัวเดียว แต่ว่ามันคนละสี มันก็ปานขุดอันเอียงก็ ขุมทรัพย์อันนะ ดินดาน ว่าดิน เป็นแต่ดินบ่ฮอดแบบเอียงก็เขาเอิ้น
เพิ่นน่ะ
แต่ดินแบบว่ามี แต่หัวมันขึ้นบ่ได้นั่นเนาะเธอเนาะ
นี่แหละ มันก็แปรเลยเป็นพันแปรเนาะ
โอ้ สายนี้อีหลีเด้ นึกว่าเพิ่นจะไปไกลๆ มันฝังลงตอนน่ะ
นี่ แปรดีป่ะครับ พันแปร
พันนี่ดูนะพี่น้อง
ครับ โอ้ครับ
ว่าขุดไปหาติ่งเด้ โอ้ เธอมาถ่ายสิ
หัวใหญ่ปะ
ติ่งซื่อๆเด้
ติ่ง
มันเป็นหัวนี่นะเธอ นี่ พุ้นน่ะพี่น้อง
ติ่งเพิ่นเอาอีกแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง
เครือนี่เด้อเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ
ครับ
ดูน่ะ
ค่อยๆมา ฉันนี่ไม่ได้บอกขึ้นไปเฉยๆ
เออ เธอก็บ่บอกฉันทีแรกเนาะ
พุ่นแต่พุ่นก็มาไล่ขึ้นไป ค่อยๆไล่ขึ้นไป
ดู นี่อีกแล้วเนี่ย แสงนี่ก็ได้ มึงหัวนี่ค่ะ
นี่เธอมีหัวหนึ่งนี่ เห็นมัน
เอ๊ะ
อันนี้ หากันนะ
นี่เด้ เนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้ หัวนี่เห็นสีใหญ่เด้อน่ะเธอ ต้องจกเข้าไปไหน
เธอบอก
<laughs> จกเข้าไปไหน บอกเจ้าของ แน่ โอ้โห คุ้มค่าหมดมื้อหมดเว็นอยู่
บ่เสียง
นะ ถ้าเราเห็นอันนี้เพิ่นบ่ได้ยากเลยค่ะ เห็นงวงเพิ่นแล้วกะ อาจจะมาเอาแบบนี้เลยพุ้นน่ะ อันนี้เห็นเป็นต้นไม้ได้สาม
สามเครือเลยจ้ะ นี่เครือถึง
มาพี่น้องมาขุดมันค่ะ ไปเอาทางนั้น ฉันขุดไว้นะ
ไปครับ หมุน
เด้
ครับ
หัวนะ แต่ว่ากระเสียงเพิ่นดอกหนึ่งสองเลยนะ มา มันไปบ่สุดนี่นะ หรือว่าสิมีอีกบ่ ไปเรื่อย
ๆ ไปครับ
โอ้ มาพี่
นี่ สอง
มองบ่ สู้ตายค่ะพี่น้อง เอาจนบ่ายจนหยังมาแล้วก็ว่าก็ได้หลายอยู่เนาะเธอเนาะ คุ้มอยู่ หึ หัวมันแล้วบ่นะ เอาคืองามแท้ บ่ มันก็เป็นงอๆ แบบงามดีแฮะ
โอ้โห มันนี่
อันนี้มะลิมเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ถ้ามันเพิ่นใหญ่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็บ่ใหญ่เด้ ปีหน้าพุ่นละ เด้ นี่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นมาจากแซงเดียวกันนั่นแหละค่ะ เห็นไหมครับบ่ มันหันอยู่เลิก เพราะว่าคันนั่นจังซี่มันดินดีเนาะเธอเนาะ ดินดี เอาเบี่ยงเสียมเบี่ยงหยังแน่มันก็ยากละ แม่น คือถืกหัวแท้ นั่นอีหลี ว่าละตัว ว่าละ ถืกหัวอีหลี จั่วบัดนึง เปลี่ยนกันเอาพี่น้อง อยู่หม่องเฮาไปขุดอันหม่องง่ายๆนั่นเนาะ เฮาละสลาดใจว่าเพิ่นสิบ่ไปขุดซั่น เพิ่นไปขุดหมดพี่น้อง
หางโกเพิ่นนั่นดิ
ปุ่น มันไปไกล ผู้ใดจะไปนำไหว ให้สินำไหวเนาะ เลิกกระดอกกระเดือ เดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อค่ะ หัวนี้คือสิใหญ่อยู่ดอก
นี่พี่น้อง
มาฝรั่งเอเลยพี่น้อง นี่เนาะ เบิ่ง โอ้ นี่นะ เนี่ย กุ้มเนี่ย ตอนซ้อนหลายเนี่ย มันกุ้มนี่แหละ นี่ แม่นเมิดเนี่ยเนาะเธอเนาะ เนี่ย แม่นเมิด เอาเป่าอยู่เนี่ย นี่ คันเป็นจังซี่ขุดเบิดมื้อก็ได้ บ่เมื่อยพร้อม อยู่หม่องเดียวกันโลด ดูนี่พี่น้อง จุ่มเดียวดินี่ ต้นเดียว บ่แม่นจุ่มเดียว หมายถึงต้นเดียว อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่น พี่น้อง ปานมันเผาเนาะ ปานมันแก้วนะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเฮาปอกกินเอาขาวนะ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็มาขุดมาเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ก็มันอึดแน่แล้วเนาะเธอเนาะ
อึดแล้วครับ ขอนละ
ขุดแน่แล้วค่ะ กะสาวเสริมกับนายหัวดำกะรอดล้มรอดตายครับ ต้องใส่คำนี้เลยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ สิได้ครับ
รอดล้มรอดตาย เพราะว่ามันอยู่ในขี้ดิน และอีกอย่างก็ดินแก่นดินหยัง แล้วก็ส่วนสิหาต้นได้อีกเนาะค่ะ คันบ่มาก็อย่าไปขุด อย่าไปขุดพี่น้อง มันสิหมด แฮงสิหมดแล้ว กดว่าก็แฮงอยากไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเสริมและนายหัวดำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ